ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง InhalerBoy เช่นเคยนะครับผม ซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับผม ว่าอยากจะให้ทำคลิปสอนวิธีการปั้นฮีโร่เนี่ยให้ขึ้นเลเวล 12 นะครับผมว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาตอบให้นะครับผมว่าใช้เงินเท่าไหร่ใช้เศษฮีโร่เท่าไหร่นะครับผม ซึ่งผมก็จะเอาเป็นจากเลเวล 8 ขึ้นเลเวล 12 แล้วกันนะครับผมก็เป็นขั้นต่ำของฮีโร่เกมนี้นะครับผมก็ควรจะปั้นฮีโร่ทุกตัวให้ถึงเลเวล 8 นะครับผมให้พร้อมใช้งานเป็นขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ มาเริ่มที่เลเวล 8 เลยนะครับผมเลเวล 8 เนี่ยก็จะใช้เงิน 8,000 นะครับผมพร้อมกับเศษฮีโร่อีก 400 นะครับ ต่อไปเลเวล 9 นะครับผมก็จะใช้อีก 16,000 นะครับพร้อมกับเศษฮีโร่อีก 800 นะครับ เลเวล 10 นะครับผมใช้ 20,000 เลยนะครับแล้วก็ใช้เศษฮีโร่อีก 1,000 เลยนะครับผมก็เริ่มทวีคูณเยอะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เลเวล 11 ก่อนที่จะขึ้นเลเวล 12 นะครับผมต้องใช้ 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเงินนะฮะใช้ 20,000 เท่าเดิมนะครับกับเวล 10 นะครับผมส่วนเศษฮีโร่ก็เหมือนกันนะครับผมใช้ 1,000 เศษเหมือนกันกับเวล 10 นะครับผมแต่ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือตรงนี้นะฮะ สัญลักษณ์ของฮีโร่นะครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ย สามารถหาได้ 2 ช่องทางนะครับผม โดยช่องทางแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถยัดเหรียญตาเข้าไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอัพตัวนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับผมพอเป็นเวล 11 แล้วใช่ไหมครับก็จะต้องใช้ เหรียญตาเฉพาะของฮีโร่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเราสามารถแปลงสัญลักษณ์ของราชาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของฮีโร่ตัวนั้นๆได้นะครับผม โดยใช้ 150 สัญลักษณ์นะครับก็ตอนนี้ผมก็ยังมีไม่ครบนะครับผมมี 132 เองนะฮะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสุ่มนะครับผมการสุ่มเนี่ยก็จะมี 2 ช่องทางนะผมคือการสุ่มแบบใช้คัมภีร์แบบนี้นะผมคัมภีร์ 3 แบบนี้นะฮะก็จะมีโอกาสออกเป็นหลายอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นเงินเป็น EXP ของฮีโร่เป็นสัญลักษณ์ราชาแล้วก็มีโอกาสรับฮีโร่ด้วยนะครับผม ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือแบบนี้นะผมยังไงก็ได้รับฮีโร่ 100% แน่ๆนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าใครฮีโร่ครบแล้วเนี่ยก็ยังไงก็ได้เหรียญตาฮีโร่เนี่ย 100% นะครับผมก็ไม่แนะนำช่องทางนี้เท่าไหร่นะครับ ช่องทางที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือมาสุ่มตรงนี้นะครับผมสุ่มทุกวันเลยนะครับ เวลาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความ สะดวกของทุกคนเลยนะครับก็จะมีโอกาสสุ่มได้ เหรียญตาฮีโร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มจนกว่าจะได้ให้ดูก็ได้นะครับผม วิธีเนี่ยก็เป็นการหาเศษฮีโร่ไปด้วยในตัวนะครับผม บางทีนี่สุ่ม 2-3 ทีก็ออกแล้วนะครับ ใช้แค่1,000 เหรียญเองนะครับผม วันนี้อาจจะดวงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมก็มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับได้ของดาโก้มานะครับ ก็คือ ได้150แล้วเนี่ยก็คือปั้นเป็นเวล12ได้เลยนะครับผม ก็คือจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปั้นเซลด้านะครับผมขึ้นเป็นเลเวล12ให้ดูนะครับ แล้วพอขึ้นเลเวล12เนี่ยเราก็สามารถ เลือกพลัง เลือก skill ปลุกพลังของฮีโร่ได้นะครับผมก็จะตั้งเป็น skill นี้นะครับ สรุปนะครับผมเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะปั้นฮีโร่เลเวล8ขึ้นเลเวล12เนี่ยจะต้องใช้3อย่างนะครับผมก็คือ เงินเนี่ยทั้งหมดก็คือ 64,000 นะครับผมตีให้ประมาณ 70,000 แล้วกันนะครับผมก็คือหามาให้ได้ประมาณ 70,000 ขึ้นไปนะครับผมค่อยมา ปั้นฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับผมขึ้นเลเวล12นะฮะส่วนเศษฮีโร่เนี่ยก็ต้องใช้ 3,200 นะครับผมเพื่อที่จะอัพจากเลเวล8ขึ้นไปถึงเลเวล12นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ สัญลักษณ์ฮีโร่ของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับผมซึ่งหาได้2ช่องทางก็อย่างที่ผม บอกไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคอนเทนต์ที่มีสาระของเกมนี้ออกมาอีกเยอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม